งานกับ Nespresso
ครับผมก็
กับคอลเลคชันใหม่
ใช่ครับ Taste the Summer Smoothie นะครับ Taste the Summer นะครับ with Nespresso นะครับผมก็เป็นจริงๆต้องขอบคุณ Nespresso มากครับที่ไว้วางใจทั้งแบรนด์ผมด้วยแล้วก็ตัวผมด้วยนะครับที่ให้มาในงานวันนี้นะครับ
ให้ยืม insert
โอ้โห มันจะจังหวะมันจะพอดีอะไรขนาดนั้น
โอ้ย
กิน
ครับผม
เห็นไหม
คู่กันเลย
แบรนด์สุรีครับฝากด้วย
สุริมันเลิศจริงแล้วเราชอบชื่นคอกาแฟอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับเราเป็นสายกาแฟอยู่แล้วครับก็เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟทุกวันคือตื่นมาเนี่ยก็คือจะต้องสั่งกาแฟหรือว่าทำกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะกินอีกแก้วหนึ่ง
อืม กับคอลเลคชันใหม่เขาก็มีความ summer ขึ้น
ใช
มี่ทั้งแบบเครื่องแบบนี้เรา ชื่นชอบไงบ้าง
ใช่ครับ คือจะเป็นการ collab ระหว่าง Nespresso กับ Pantone นะครับแล้วก็
เออ
collab กับ Souri ด้วยนะครับผมก็จะเป็นมี 2 รสชาติหลักๆครับก็คือ Sunny Almond นะครับผมแล้วก็มี Coconut Tropical ครับ
นี่ถ้ากินกับสุริก็คือเลิศ
ใช่ เลิศมากสุดๆ
<laughs> ฝากแฟนๆเออ
<laughs> เพราะ ว่าสองรสชาติของ Nespresso ที่ทำมาเป็นของคอลเลกชันนี้ครับเรา develop รสชาติใหม่ของ Souri ด้วยเพื่อมา pairing กับตัว Nespresso เลยครับ
ซึ่งมันเลิศจริงได้ลองแล้ว
เป็นไงฮะ
อร่อย
feedback
จริงอ่ะฝากแฟนๆฝากแฟนๆของเนสโก้หน่อยลูก
ได้ครับ ครับผมได้ครับฝากด้วยนะครับแฟนๆกับ Pop Up Store ที่นี่นะครับที่ Central World นะครับของ Nespresso นะครับก็ยังไงก็มากันเยอะๆนะครับ
นี่อ่ะล่าสุด
ล่าสุดไปขึ้นคอนเสิร์ตมา
ครับ
dance ค่ะ dance comeback นะ
ค่ะได้
ค่ะ dance comeback เป็นไงบ้าง
ครับผมก็ตื่นเต้น
เออ
เป็นอีกงานหนึ่งที่เราตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบเป็นงานเหมือนเป็นงาน festival ครับก่อนหน้านี้เราจะไปแบบงานของเราเป็นคอนเสิร์ตของเราอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เป็นแบบศิลปินรวมๆแล้วก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่
อืมอืม อ่า เออวินเขากล้าวใจเป็นแฟนนะแบบว่า
บนเวที
step คุณ
เข้าใจเหรอ
step ขา dance ไงขา dance วินเมธาวิน comeback แล้วไง
ครับผมก็ต้องซ้อมอีกเยอะต้องฝึกอีกเยอะครับผม
เออมันเป็นไงบ้างแบบว่านานๆทีได้แบบว่า
มันก็จะเก่งๆหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะนับตรงจังหวะหนึ่งสองสามอยู่ในใจอะไร
เออ ต้อง
ใช่เพราะมันแบบว่ามันตื่นเต้นมากพอขึ้นไปแล้วแบบพอเรายิ่งรู้ว่าแบบโอเคงานเนี้ยมันจะมีเต้นอ่ะ
รับ เออเออ ใช่ใช่
มันยิ่งแบบตื่นเต้นกว่าเดิม
หรอ
ใช่ครับ
อย่างตอนรับล่ะคะที่เขาบอกว่าต้องมีเต้น
เขา
อะไรนะ
คิดหนักไหมตอนที่เขาบอก
เราก็นับเลยหนึ่งสองสามตั้งแต่ใต้เวทีจนขึ้นมา
มีลืมทงลืมท่าบ้างไหมพี่วินเอ๊ะ
โอ้ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือ
แล้วเรา mix มั่วเลยครับเวที
เอ อ
ความเนียนๆเนาะ
เนียนเนียนไปเนียนไป
โอ้ยแต่ด้วยแต่ skill เราก็คือเอาตัวรอดได้
คนดูดูไม่ออก เอาตัวรอดครับ
งานหน้ารับอีกไหมคะ
เออ
อะไรนะครับ
งานหน้าอีกไหมเต้นอ่ะ
โอ้
อุ้ย
ย พักก่อนดีกว่าครับผม
เอาเบรกบอกผู้จัดการเบรกงาน dance แล้วเหรอ
งานเต้นเหรอ
งาน dance เดี๋ยวขอซ้อมอีกนิดนึง
รู้แต่แฟนๆในทวิตเตอร์คือชอบนะคือเขาโฟกัสทั้งแบบพี่วิน
เออ
หรอ
entertain เองแล้วก็
ใช
ครับ
่
dance หน้าเวที
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอย support เราตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราหรือว่าจะเป็นงาน
เออ
festival ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับมีแฟนต่างชาติด้วยทั้งแฟนไทยแฟนต่างชาติเลยครับก็ต้องขอบคุณทุกคนครับ
เฮ้ยแต่เราต้องไป up ต้องแบบ skill เราต้องเพิ่มเลเวลแล้วใช่ไหม
ต้องเพิ่มแล้วเดี๋ยวจะฝึกท่องไปจากบ้านเพราะนั้นแบบว่าท่องหนึ่งสองหนึ่งและสองและสามอะไรอย่างเงี้ยมันยังงงอยู่ไงมันนับจังหวะอยู่
แค่ขยับตัวเป็นแฟนก็ happy ละ
ก็กรีดแล้ว
อ๋อครับก็
รู้สึกเออรู้สึกไหมว่าตัวเองแบบเฮ้ย up level มา
เออ
อีกเป็นวินเวอร์ชันอีกเวอร์ชันละ
ก็ถ้าไม่มีเต้นนะ <laughs> ก็ตื่นเวทีน้อยลงดีกว่าแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบอยาก
เออ
enjoy แล้วก็อยากส่ง
เออ
energy บวกๆให้แฟนๆ
อ่า
เราให้คะแนนการเต้นเราเท่าไหร่
ทำไมพี่ขยี้จังเลยเนี่ย ผมคิดว่าจะไปเรื่องอื่นซะแล้ว
พี่ไม่ตั้งใจ
ไม่จบด้วยเหมือนวนอยู่ตรงนี้กลับมาผมพยายามจะส่งออกไปข้างนอกมาอีกแล้ว
เรา
ไม่
พี่ไม่ได้
ไม่ได้
ครับผม
ตั้งใจ
กี่คะแนนคะ
ผมให้10เลย
เออ
ยอดร้อย
เต็มร้อย
เอาไว้พัฒนาเยอะครับก็เรียนเต้นอยู่เรื่อยๆครับ
เออ
เดี๋ยวเราดูซิงเกิลหน้าเนาะอาจจะแบบนิดนึงนะพี่วินเนาะเราเริ่มไงเราเริ่ม
<laughs> ยังอีก
ยัง
เอาให้ได้
เออ
เต้นให้ได้
อ่ะเปิดตัวหนังล่าสุด
เอา ใช่ครับเปิดตัวหนังครับ
อะไรก็แบบเฮ้ยกระแสตอบรับดีมาก
ใช่ตอบรับดีมากครับก็คือทุกคนชอบมากทุกคนแบบว่าตอนแรกก็ดู
อืม
trailer ก็อาจจะยังแบบไม่มีภาพในหัวว่าเออหนังมันจะเป็นแนวไหนแต่ว่าทุกคนที่ไปดูก็บอกโอ้โหสนุกมากแล้วก็แบบรู้สึกอินกับบทมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับกับเรื่องราวครับก็อยากจะชวนเชิญทุกคนไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันครับ
เออ เออ
Under Parallel Sky ครับ
แล้ววินได้เป็นหลายคนใช่แหละเอ้ยไม่ใช่หลายคนหลายรูปแบบ
หลายรูปแบบใช่ครับ
หลายรูปแบบมาก
เป็นรูปแบบใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนแน่นอนครับ
เออ แบบโอ้เละสุดก็มีนะคะใช่ไหม
<laughs> อะไรนะ
แบบว่าสภาพหลายๆสภาพที่
ใช่ครับหลายๆลุคหลาย
คนที่ไม่นึกว่าวินจะเป็นไปได้อย่างนี้
ๆใช่ครับก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องไปรับชม
โอ้ challenge ตัวเองอยู่นะกับโปรเจกต์นี้เหมือนกันเนาะ
challenge มากเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยากมากๆคือหนึ่งคือแบบเรื่องภาษาเลยเป็นภาษาอังกฤษแบบแทบทั้งเรื่องเลยอย่างเงี้ยแค่ภาษาไทยเราก็ไม่รอดแล้วอะ <laughs> เราก็รู้สึกว่า พอเป็นภาษาอังกฤษอีกเราก็ยิ่งแบบต้องทำการบ้านหนักมากๆแล้วก็แบบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มทุกคิวเลยที่แบบว่าเราต้องเข้าซีนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในเรื่องของ
เนาะ เออ
acting ด้วยเป็นบทบาทที่เรายังไม่เคยรับแล้วก็ยังไม่เคยเล่นที่ไหน
แล้วเพิ่มฐานแฟนคลับฟิลิปปินส์
ใช
ทางเอเชีย่ก็อีกเยอะ
ทั้งหมด 8 ประเทศครับยังไงแฟนๆที่อยู่ในประเทศต่างๆก็สามารถรับชมได้เลย
อืม
พอมันเป็นเรื่องแรกอะค่ะมันภูมิใจแค่ไหนเป็นเรื่องแรกในเราที่ได้ร่วมกับ
ระดับเอเชียอย่างเงี้ย
โอ้ภูมิใจมากครับก็เป็นหนึ่งความฝันของผมเลยที่ผมบอกตลอดว่าแบบผมอยากร่วมงานกับศิลปินต่างชาติแล้วก็เป็นโปรเจกต์ international ครับวันนี้ก็เหมือนเราสำเร็จไปแล้วหนึ่งโปรเจกต์อะไรครับก็ดีใจมากๆที่ feedback ดีแล้วก็ทุกคนที่ไปรับชมชื่นชอบจริง
อืมหลังจากนี้จะมีอะไร ที่เป็นแบบว่า global ให้เราได้เจออีกไหม
ๆอ๋อก็รอติดตามรอติดตาม
เก็บ เซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆอีกหรือเปล่า
รอติดตามดีกว่าครับจริงๆมีอีกหลายโปรเจกต์เหมือนกันที่อุบไว้ก่อนครับ
มีแน่นอน พรุ่งนี้เลย
อ่ะเร็วไปไหม
<laughs> โอเค
ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะวิน คนดู
เร็วมาก
มา ยังอีก
พี่วินโชว์เต้นวิน insert ได้ไหม